ค่ะมีคำถามจากแฟนๆค่ะคำถามแรกนะคะ ถ้าเลือกเก็บหนึ่งความทรงจำในการถ่าย Shine ตลอด 8 EP จะเลือกช่วงไหนเพราะอะไร If you can choose one part of the eight episodes of Shine the Series, which part would you choose to keep it to yourself? The best memory. พี่โปดูเหมือนอยากตอบสุดละ
ของโปอ่ะโปชอบช่วงเวลาที่ปารีส เพราะว่าทุกครั้งที่โปไปโปรู้สึกว่า เอาจริงตอนแรกโปไม่ได้รู้สึกว่าเมืองปารีสเป็นเมืองที่โรแมนติก โปคิดว่าแค่เป็นเมืองที่สวยงามเฉยๆ แต่หลังจากที่ไปหลาย ๆ รอบอะแล้วพอได้ถ่าย Shine แล้วพอได้ดูแบบวิดีโอที่ถ่าย Shine มาเฮ้ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นเมืองที่โรแมนติกแล้วก็สวยงามไปพร้อมๆกัน แล้วเราได้เก็บความทรงจำไว้ในนั้นนะ กับ Shine The Series อะก็รู้สึกว่าเออมันเป็นช่วงเวลาที่เราจำได้แล้วเรา ดูกี่ครั้งก็นึกถึง
Oh, that's very beautiful. He really loved the scene where he did the shooting in Paris because at first he thought it's a beautiful city, but now he feel that romance, the romantic feeling of Paris, and he's really lucky to keep this memory with Shine the Series. พี่ไมค์เหมือนกันไหมคะ
ของผมจริงๆอาจจะอยู่ซีนที่ผมถ่ายปารีสมีแต่น้อย เอ้าไม่ก็ไปถือไฟไปอะไรกับเขาเนี่ยก็เห็น
พี่ไม้บอกว่าอะไรนะ
เขาชอบปารีสเหมือนกันแต่ว่ามีน้อย
อ๋อ มีก็ไปถือไฟไง
ถือเป็น
อ๋อถือไฟ
ไปถือไฟ
อ๋อ
ช่วยถือไฟ
ไฟ production
ก็ตอนเปิดกองก็ไปถืออ้าวผิดอะไรไหมครับ โป๊ะอะไรวะ ครับโป๊ะก็ลืมไป
ไม่ มันไม่โป๊มันไม่โป๊อยู่แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นอยู่แล้วไง
ไปไม่ถูกเลยกู <laughs> ก็จริงๆผมมันเลือกยากมากๆเลยแต่ว่าเรารู้สึกว่าไอ้ซีนที่เราอยู่ที่บ้านธันวาดีกว่าเพราะว่าตอนอยู่บ้านธันวาเราเห็นตัวละครเยอะมากไม่ว่าจะเป็นรินคือมันตัวละครเยอะมากที่ไปบ้านธันวาไปแหล่งของความสุขเราก็จะเห็นความสุขท่วมท้นรวมไปถึงความ dark ท่วมท้นที่บ้านของธันวาเดี๋ยวเราจะได้เห็นใน EP 8 นะครับ
So I really like the scenes in Paris too. He helped up a little bit with the behind the scene production and also his house because it's a house full of memories. อืม
Correct.
พี่สนว่าไงคะ
ผมก็คงหนีไม่พ้นซีนห้องสมุดนะครับ แต่ว่า part ห้องสมุด part ที่มีชั้นหนังสือนะ ที่แบบเจอนั่นครั้งแรกนะครับ ก็เป็น part ที่ผมรู้สึกว่า location มันขลัง นะก็จะเป็นตึกเก่าจริง ๆ นะครับ เป็นตึกของแบบ ตึกเก่านะฮะแล้วก็รู้สึกว่า มันเป็น moment ที่ผม ได้ทดลองการแสดงรูปแบบใหม่ๆของผม ครับผมประมาณนั้นครับ
รับบรรณรักษ์เพิ่มสักคน
ลองไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับ
Oh, he said really like the scene in library because he feel that magic and also it's the first location he meets the person next to him. ใช่ไหมคะคุณยูโร ชอบคล้ายๆกันไหมห้องสมุด
ชอบคล้ายๆกันครับ แต่ของผมจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งที่ลึกกว่าชั้นหนังสือฮะ มันจะเป็นห้องที่อยากเก็บเป็นความทรงจำเพราะว่ามันจะมีรูปปั้นเดวิด ซึ่งผมรู้สึกว่าตรงนั้นแหละเป็นความทรงจำผมอยากจะมีหุ่นแบบนั้นครับผมก็เลยเป็นความทรงจำครับ ฮะ
มีหุ่นแบบนี้ต้องปรึกษาไหมคะ
ห้ามขายของครับไปต่อเลยครับ
ได้น้องชายพี่สอนเอง
โอ้โหล่าสุดเอาบูธมาตั้งหน้างานแล้ว เชื่อเลย ต่อเลยครับ
เหมือนจะเชื่อ
Oh, yes. So Euro really like the scene in library as well, but another room, and also the room where he see the David statue because he wants his body to be like that too. ค่ะอ่ะต่อ